สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เป็นสะพานบุญจากคุณอิ๋วและคุณเม่ที่ทำงานอยู่เกาหลีนะครับเพิ่น อยากร่วมเฮ็ดบุญกับผมเห็นการแจกการจ่ายของผมเพิ่นก็อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของการแบ่งปันให้กับ สังคมที่กำลัง เมื่อยล้าครับ เพิ่นก็เลยให้โอกาสผมได้เป็นสะพานบุญนำขนมปังนี้ ไปแจกให้กับ คนป่วยคนที่มารอพบหมอครับอยู่โรงพยาบาลพยุพราชบ้านดุงครับ อันนี้ก็เป็นน้องตองครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับ เพิ่นก็เป็นฝ่ายประสานงานซอยครับ ให้ได้นำสิ่งดีๆ ของแซ่บๆมาให้กับคนป่วยที่มารอพบหมอครับผม จังใดก็ขอให้ผลบุญนี้ส่งให้คุณอิ๋วกับคุณเม่นะครับ เด้อที่ทำงานอยู่เกาหลี ให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ให้โชคให้หมานสุขภาพแข็งแรงรวมถึงครอบครัวเพิ่นนำครับ สิ่งใด ๆ ที่เพิ่นหวังที่เพิ่นปรารถนาก็ขอให้เพิ่นสมหวังในสิ่งที่ต้องการเด้อครับ เด้อ ไปไสมาไสเดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งใดทั้งปวงเด้อครับ เด้อ รวมถึงครอบครัวคุณเม่คุณอิ๋วนำนะครับ เด้อ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ที่ไว้วางใจผมสมชายขนมปังเทวดา ได้ส่งต่อส่งมอบกำลังใจให้กับสังคมนะครับนะ ท้ายนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอให้สมหวังทุกประการนะครับ เด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ แจกฟรีไง ครับ ครับ แจกครับ ป๋าได้ละไปป๋า เขาได้ได้แม่นบ่ อันนี้ไงแจกฟรี ครับผม อันถวายนะครับเพิ่นถวายแล้วไปวะเนี่ย ครับผม